ต้นไม้กินสัตว์และแมลงสุดโหดครับเพื่อนๆ วันนี้แอดจะพาไปรู้จักต้นกาบหอยแครง คุณเคยคิดไหมว่าต้นไม้ก็ล่าเหยื่อได้เหมือนกัน ลืมภาพต้นไม้ที่อยู่นิ่งๆไปได้เลย เพราะนี่คือต้นกาบหอยแครง นักล่าจากโลกพืชที่โคตรโหด เจ้ากาบสีแดงสดใสที่มีขนแข็งๆเหมือนฟันนี่แหละครับ ดูแล้วเหมือนปากอ้ากว้างที่รองับเหยื่ออยู่ แต่กว่าจะจับเหยื่อได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เมื่อแมลงบินเข้ามาหรือสัตว์ตัวเล็กๆเดินเข้ามาแล้วก็เข้ามาโดนขนเล็กๆด้านในกาบหอยแครงอย่างน้อยสักสองครั้ง ภายใน ยี่สิบ วินาทีเท่านั้นแหละครับ คือสัญญาณอันตราย ตัวกาบจะปิดลงทันทีใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งวินาที เร็วกว่าที่เรากระพริบตาซะอีกครับ แล้วเพื่อนๆสงสัยไหมล่ะครับว่าทำไมต้องสัมผัสถึงตั้งสองครั้ง นี่คือความฉลาดของมันครับ มันเป็นกลไกป้องกันการปิดแบบผิดพลาด เมื่อโดนน้ำฝนหรือเศษใบไม้ ถ้าไม่มั่นใจว่าเหยื่อมีจริงๆ จะไม่ยอมเสียพลังงานในการปิด พอจับเหยื่อได้แล้วมันจะเริ่มผลิตกรด